สวัสดีครับ Khomsan Channel นะครับบรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวและวัฒนธรรมท้องถิ่นนะฮะ ผมเดินทางมายังที่หน้าวัดเหมืองจี้ใหม่นะฮะตอนนี้ดูขบวนเทียนนะฮะ
ภาพติดตึง
นี่เป็นขบวนเทียนของวัดเหมืองจี้หลวงนะครับ
ครับแล้วก็ นะ ฮะ
อนุโมทนาเด้อต่อไป
อ๋อ
จะปิดท้ายด้วยขบวนของภาคเอกชนต่างๆบริษัทห้างร้านทั้งหลายซึ่งได้
อันนี้เป็นจ้าง นี่ยกลาบ
มาร่วมกันเดินขบวนเพื่อเป็นพุทธบูชา อันนี้ก็ไปห้องให้รถเข้ากันเนอะนะ ไปห้องให้รถเข้ากัน
นะครับ
มันเดินหน้าไปได้ตั้งหลังนี่ติดกับเป็น3-4 กันหมดแล้ว นี่คือ ขบวนของ
นะโอ้พี่น้องบ้านเฮานี่เป็นหมดแต่
เป็นบรรยากาศนะครับภายในงานนะฮะ
นะครับก็มา ต้องชื่นชม นะครับอันนี้บ้านอย่างก็
เมืองจีโลเจ้า
อ๋อเหมืองจี มาเลิงแต่เลิงว่าเลิงลำเลิงเหลือ
น้องธิดาจ้างมาอำลาตำแหน่งโต้ยนะเจ้า
นะ อ๋อนี่ธิดาจ้างจ้ะ
ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับพอดีมาไม่ทันนะครับพอดีผมกลับจาก
ใจล้อขบวนปางผจญมารอันนี้มารแปลงร่างออกมาเป็นสาวงาม
งานของ ที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับของสิริกิติ์นะฮะที่แม่ริมนะครับพอดีผมมาไม่ทันนะฮะ
นะครับเป็นบรรดามารทั้งหลายอยู่ในหลากหลาย
นี่คงจะเป็นขบวน
รูปร่างลักษณะเพื่อทหารมาทดสอบพระพุทธเจ้า
ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงนะฮะ6 โมงเย็นนะฮะ
เจ้า
เป็นนางยักษ์มาขู่เป็นยักษ์ใหญ่ยักษ์น้อยมากวนพระพุทธเจ้าเป็นสาวงามมายั่วมาโยนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านิ่งเฉยปล่อยวางจนกระทั่งตรัสรู้
ก็
เจ้า
นะครับนั่น
ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเจ้าสำหรับสาวงามนะเจ้า ที่กำป้ายที่จะเข้าประกวดธิดาเทียนพรรษาของเราของที่มา
นี่เป็นอีกกลุ่มของหมู่บ้านหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะฮะผมพอดีผมกำลังมาพอดีนะ
เตรียมตัว ด้านซ้ายนะเจ้าและข้างพิธีกรนี่นอนด้านหลัง
เป็นอีกกลุ่มหมู่บ้านหนึ่งนะครับในตำบลเหมืองจี้
นะครับผม
น้องอาศีน้องอาศี
นะครับซึ่ง 1 ใน 14 ขบวนนะฮะ
โบกมือ
ขบวนยังหมดเนอะหมู่เฮาเนอะ
แบ่งเป็นประเภ ทกอนะฮะ
ทางภาพทั้งหลายทางนักท่องเที่ยวกันลบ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 ท็อปแฮทท็อปแฮทขบวนต่อไปเข้ามาแล้ว
เป็น 7 หมู่บ้านประเภทขออีก7 หมู่บ้านนะครับ เนี่ย
เอายังหมดเลยนะเขาเมืองกิโล
หมู่เฮาลบนะครับขบวนยังหมดแล้วเมืองกิโลหมดแล้วอันนี้จะเป็นขบวนของ
ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่เป็นขบวนใหญ่ที่จอดตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ มาลงเนาะมีบริษัทที่อยู่ในตำบล
ส่วนโน้นเป็นขบวนเล็กนะครับ
บริษัทไทยอาก
เมืองจี
ขบวนเล็กกันนะ7 หมู่บ้านแต่น่าจะครบแล้วนะฮะ
ริฟู้ดจำกัดมหาชนอันนี้มาโฮมกิจกรรมเป็นประจำทุกปีงานบุญแบบเคยขาดงานสวนโลของเมืองจีมาตลอด
เดี๋ยวรออีกคนนี้ไม่คิดว่า คง จะเหลืออีกขบวน2 ขบวนนี้นะผมไม่แน่ใจต้องคอยดูนะ
ขอขอบคุณบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชน
เป็นภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมกับชุมชน
แม่นละ
นี่
เป็นอย่าง
ครับ
คือ
ดีเลยนะเจ้า
ครับผม
ตามขนส่งประกาศไปนะครับนี่ไม่ใช่หมู่บ้านนะนี่เป็นของบริษัท
ช่วงนี้งามนะเจ้า มา เจ้าหน้าที่พวกเราจะต้องตีหมายเลนะ
เขา
นั่นแหละครับตัวแทน
เจ้า
เข้ามามีส่วนร่วมในการประกวดนะฮะ
ทั้ง 14 หมู่บ้านนะครับที่ดาเตียนทั้ง 14 หมู่บ้านติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านหลังเวทีได้เลยนะครับมาจุดตัวเทียน
ก็มีแบ่งกันเป็นหลายแขนงเลยนะฮะ
มาที่นี่เลยนะ
ชุมชนเลย
เดี๋ยวสักการเมื่อทุกขบวนได้เคลื่อนเข้ามาภายในบริเวณงานของเราเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีนะครับทางศาสนาจะได้ไหว้พระฮับศีลและจะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายเทียนพรรษามาติดป้ายกรรมหมายเลข5นะครับบ้านห้วยส้ม
ผมพาชม
หมายเลข7บ้านฝั่งมิน
ฟังมิน
และหมายเลข8บ้านเหมืองจี้ใหม่
เจ้าติดต่อเจ้าหน้าที่
นะครับสี่บ้านนี้มาติดต่อเจ้าหน้าที่ของอำนวยการนะครับข้างเวทีนี้เลยจะได้ติดเบอร์ติดหมายเลขกันนะครับ นะครับเอาละนี่คือขบวนของบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับก็ขอชื่นชมยินดี
นี่คือ วัดเหมืองจี้หลวงนะฮะ นี่ก็คือ เหมืองจี้ใหม่นะ
นะครับขอให้กิจการเจริญก้าวหน้า
เดี๋ยวผมพาชมของเหมืองจี้หลวงก่อนนะฮะ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเอาละตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางพิธีการทางด้านในศาลา
เจ้าประจานนานโลกนะเจ้าประจานนานโลกอยู่ตั้งได้นะเจ้า
อยู่ทางในพุ่นแล้ว
ตะกี้เป็นมาห้องหา
อ๋อครับพ่อจ๋าพ่อหนานเดินทางในศาลาพิธีพุ่นได้เลยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับคณะสงฆ์มาพร้อมแล้วนะครับท่านนายกมีรันอยู่ทางในผู้มีเกียรติทั้งหลาย
นี่วัดเหมืองจี้หลวงนะฮะ
พร้อมแล้วเชิญหมู่เฮาสถานหมู่เฮาดูการอาต่างแถวหมู่กันจะได้ทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ถวายตื้นพรรษาพร้อมเพรียงกันเลย
นี่เป็น วัดเหมืองจี้ใหม่นะ นี่เป็นของวัดเหมืองจี้ใหม่นะครับ มีกวางมีเสือนะฮะ สิงโตนะ นี่ก็คือชูชกนะฮะกันหาชาลีแล้วก็
โล ฮัลโหล 1 2 3
ข้างหลังครับ อยู่นั่งอยู่บนกระท่อมนะ พาชมด้านหลังครับ
ลำดับต่อไป ขอพี่น้องศรัทธา
มาด้านหลัง นี่คือขบวนของป่าตันเจริญธรรมนะฮะของวัดป่าตันเจริญธรรมครับผม
นะครับได้สงบ สักครู่นะครับเขาจะทำพิธีทางศาสนา
ดูนะ
โดยการ ถวายเทียนพรรษา เครื่องเสียงทุกแห่งนะครับขอยุติสักครู่นะครับ วันนี้พร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านดร.
นั่งอยู่ในเรือสุวรรณหงษ์นะครับของป่าตันเจริญธรรมนะ
นิรันดร์ด่านไพบูลย์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ผมพาชมรอบๆนะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
เชิญชวนพี่น้องนักศีลนักบุญทุกท่านตั้งอกตั้งใจเพื่อเป็นกุศลผลบุญ
นี่ของหมูเปิ้งนะฮะ
พนมมือพร้อมกันนะครับ
หมูเปิ้งแล้วก็วัดกู่เรืองนะฮะ วัดหมูเปิ้งนะ ดู แล้วก็นี่ก็คือวัดกู่เรืองนะเดี๋ยวผมพาชมของวัดหมูเปิ้งก่อนนะ เนี่ย นี่ของวัด ดูการตกแต่งขบวนคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวผม ก็จะมาวกถ่ายดูอีกทีนะฮะดูด้านข้างไปก่อนนะ
ประเคนขันเจนครับ
อันนี้ฝ่ายแป้นครับ ขบวนใหญ่เลยนะ สวยเลยครับ
เอาละครับพี่น้องทั้งศีลทั้งบุญทุกท่านตั้งอกตั้งใจเพื่อเป็นกุศลผลบุญ เราจะได้เกากำปูจาดอกไม้ปูจาไฟพระเราจะได้สมาทานเบญจศีลฮับศีลกันต่อไปนะครับ อิมินาสกะเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสกะเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกะเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
นี่คือเป็นประเภทขบวนใหญ่นะครับทั้ง 7หมู่บ้านเลยนะฮะ
ธัมมังนามาสา มิ
ทั้ง7หมู่บ้านเลยแต่นี่ไม่แน่ใจว่าขบวนของใครนะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต
ขบวนใหญ่ก็ไล่กันตาม
สาวกสังโฆ
พาชมเลยครับ
สังฆังนามา มิเอาละครับอันดับต่อไปสมาทานเบญจศีลหับศีลพร้อมกันเนอ สาธุมายังบันเตวิสุงวิสุงราคานาทายา อิสลเนนะสังปัญจศีลานิยาจา
ดูบรรยากาศรอบๆฮะ
มา ตุติยังปิมายังบันเตวิสุงวิสุงราคานาทายา อิส
นี่ก็คือหน้าเวทีนะครับหน้าเวทีที่เขา
ลเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจา
ที่คืนนี้เขาจะมีงานประกวดนะครับของ
มา
ธิดานะครับ
ตาติยังปิมายังบันเตวิสุงวิสุงราคานาทายา
ธิดาแห่เทียนเข้าพรรษานะฮะ ก็จะ รับชมกันภายในคืนนี้ก็จะประกวดกันคืนนี้นะครับ นี่คือเวทีที่เขาจะประกวดนะฮะ นี่ต่อไปนี่คือขบวนอีกขบวนหนึ่งเป็นขบวน
อิส ลเนนะสังปัญจศีลานิยาจามา
ผมไม่แน่ใจเรื่องขบวนเล็กขบวนใหญ่นะฮะ เพราะว่าดูคันไหนก็ดูจะเหมือนจะใหญ่กันหมดเลยนะฮะ อันนี้ของป่าห้ามครับบ้านใหม่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมู่ของหมู่ 14นะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ของป่าห้าบ้านใหม่นะฮะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นขบวนเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็มีพญานาคนะฮะแล้วก็มีชูชกกันหาชาลิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่ด้านข้างนะฮะ ไม่สะดวกถ่ายนะฮะ อันนี้ก็เป็นของบ้าน มันกวมนะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่เป็นขบวนของหนองจางนะครับบ้านหนองจาง
ทุติยัมปิพุทธังสร
ป่าตองหนองจางนะครับหมู่ที่ 11นะครับผม ก็จะมีขบวนเทียน
ณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดูการแต่งเทียนของเขานะฮะก็มีเน้นเทียนเป็นขบวนเล็กนะครับก็เน้นเทียน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
พรรษาเป็นส่วนใหญ่นะฮะ นี่คือเข้ามา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
นี่เป็นอีกขบวนหนึ่งนะฮะ
ต
มิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต
นี่กัน
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มัสซีนะฮะ คือการจัดขบวนต่างๆ
ต
มิ
นี่เขา
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
น่าจะมี
ต
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามกันเทศนะครับของชาวล้านนานะฮะก็คือมี
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ผมไม่แน่ใจเรื่องการเทศว่ามีกี่กันเทศนะฮะ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ก็จะจัดแต่งตามกันเทศของชาวล้านนา
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เรื่อง ทัศชาตินะฮะทัศชาติ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
คือ 10ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับ10 ชาตินะ นี่เป็นขบวนของบ้านฝั่งหมิ่นเองนะฮะ
ปาณาติปาตา
นี่ขบวนของบ้านฝั่งหมิ่นแล้วนี่คือป่าตึงนะฮะ
เว ร มณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ป่าตึงหมู่ 6นะครับ แล้วก็นี่ของห้วยส้มนะฮะนี่ขบวนของห้วยส้ม
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ห้วยส้มก็เป็นของหมู่5นะฮะ ก็ดูการแต่งขบวนนะ
อาทินนา ทานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยา
อันนี้เป็นของบ้านพงชัยนะฮะ พงชัยหมู่3นะครับ อันนี้ขบวนร่วมของบริษัท
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
นะ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยา
ผมยืนอยู่ที่หน้าวัดเหมืองจี้ใหม่นะครับผม
มิ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
6 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็น คนก็เริ่มเข้ามาดูนะครับ
มุสาวาทาเวร
ก็คืนนี้ก็จะมีการประกวดนะครับเทพีนะฮะประจำ
มณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
เทพีเทียนแห่พรรษานะฮะ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ก็ประจำปี 2559 นะครับ ก็จะทำการประกวดเนี่ยนะฮะก็มีประมาณ 14 คนก็คือ 14 หมู่บ้านนะฮะแต่ละหมู่บ้านก็ส่งเข้ามาประกวดนะฮะเป็นนางงาม
สุราเม รยมัจจปมาทฐานาเวร
ประจำปีเลยนะฮะเป็นงานประเพณี ที่จัดกันขึ้นนะฮะ
มณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
ประจำทุกๆปีเลยนะฮะปีนี้ปี 2559 ก็ไม่รู้ว่า
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
หมู่บ้านไหนจะได้ เทพีนะฮะประจำหมู่บ้านก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเป็นที่หมู่บ้านของหมู่บ้านไหนนะต้องคอยชมกันต่อไปนะฮะ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมา
พาเพื่อนๆนะครับ ได้มาชมบรรยากาศกันครับเขาขายของกันนะภายในของ บริเวณหน้าวัดของเหมืองจี้ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นประเภทของ ปลาหมึกสดทอดกรอบนะ มีลูกชิ้น นะ มีอะไร นี่เป็นโรงทานนะ โรงทานของเหมืองจี้ใหม่เองนะฮะ แกงอะไรเอ่ย แกงยังปะ แกงเผ็ดหมู <laughs> ก็โรงทานขายดีนะ <laughs> โรงทาน หมดหม้อแล้ว ป้าแปลงมานักก่อนนี่ ป้าแปลงมานักก่อน แปลงมานักก่อน เยอะเหมือนกันหม้อเนี่ยก็เป็นก่อนครับสามหม้อเลยเหรอหมดเลยกันสามหม้อเลยอ๋อ <laughs> ครับ โรงทาน นี่สาม นี่หมดไปแล้วสามหม้อนะฮะของโรงทานของเหมืองจี้ใหม่เองนะฮะ ไอศครีมนะฮะ นั่นก็ปลาหมึกนะซาลาเปาปลาหมึก ก็ซาลาเปาขนมจีบนะ กาแฟนะฮะ
เจ้าที่จบไปเป็นการแสดงในพิธีเปิดในเจ้างานประเพณีแห่เตียนพรรษาตำบลเหมืองจี้ประจำปี 2559 ในจื่อชุดการแสดงทิพยบุปผาปัญจนารีนะเจ้านำแสดงโดย